สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Sigma Seven แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการแนะนำ FIFA 21 นะครับ ซึ่งได้บอกไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วว่าจะมาแนะนำ FIFA 21 Ultimate Team นะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่มันใส่เข้ามาบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะ ก็เริ่มด้วย วิธีการเล่นต่างๆนะครับ โหมดต่างๆ นี่นะครับเป็นวิธีการเล่นแบบใหม่ที่ใส่เข้ามานะครับ FUT Co-op นะครับ ก็คือการเล่นกับเพื่อนนั่นเอง เราสามารถเล่นกับเพื่อน คือเหมือนกับว่าเล่นด้วยกัน 2 จอยอะไรประมาณนี้นะครับ เล่นใน Division Rivals นี่นะครับ เล่นสู้กับอีกฝ่ายที่ว่าจะเป็นคู่เหมือนกันก็ได้ หรือว่าจะเป็นโซโล่เหมือนกันก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้ แล้วก็จะมี Objective ต่างๆนะครับ ให้ทำว่าต้องเล่นเป็น Co-op เท่านั้นนะ ถึงจะปลดล็อกรางวัลอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนที่เล่นอยากเล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดให้ผมเดาก็ผมว่ามันไม่น่าจะบูมมากสักเท่าไหร่ นอกจากว่าต้องการจะได้รางวัลนะครับ แล้วก็ FUT Events นะครับ ก็มีอีเวนต์มาให้เล่นนะครับ เหมือนกับว่าจะมีเป็นช่วงๆไปนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ #ทีมฮาแลนด์กับ #ทีมเจ้าเฟลิกซ์นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเลือกทีมฮาแลนด์เนี่ย เราก็ต้องเอานักเตะตัวฮาแลนด์เนี่ยเอาไปเล่นแล้วก็ทำ objective อาจจะลงสนาม อาจจะเป็นยิงหรือว่า hat trick อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้รางวัลออกมากับ community event นะครับ จะเป็นการเข้าไปเอารางวัล แต่เราก็ต้องทำ objective นะครับ ของทั้ง community ก็คือว่าสมมุติว่าเราสนใจที่จะทำอีเวนต์เนี่ย เราก็กดเข้าไปเรากดจอยเข้าไปนะครับ แล้วก็ร่วมกันทำกับคนอื่นๆ ทั่วโลกที่กดเข้ามาเหมือนกันเหมือนกับเรานะครับ แล้วก็จะได้ rewards for everyone นะครับ ที่เข้าไปร่วมในอีเวนต์นั้นนะครับ แล้วก็ FUT Friendlies นะครับ จะมีก็ไม่มีอะไรที่มันใหม่มากนะครับ นอกจากเป็นพวกโหมดใหม่อย่างเช่นแบบล็อกเฉพาะการ์ดเงินอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าสนใจสำหรับใครที่ต้องการเล่น Friendly ไม่ได้เก็บแต้มอะไร ก็เล่นสนุกสนุกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ Division Rivals Placement Through Squad Battles ก็คือว่าก่อนที่เราจะไปลงเลือกว่าเราอยู่ Division ที่เท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะให้เราไปเล่น Squad Battles ก่อนนะครับ ประมาณสักถ้าเกิดเห็นตามรูปนี้ก็มี 10 ตานะครับ แล้วก็เขาจะประมวลว่าเราควรจะไปอยู่ใน Division ไหนนะฮะ แล้วก็ได้รางวัลเมื่อเราข้าม Division ได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะไปดูที่ More Ways to Progress นะครับ มีอะไรบ้าง นี่นะครับ FUT Stadium ก็คือว่าในภาคนี้นะครับ EA นั้นจะให้เราที่จะสามารถ ตกแต่งแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มความจุสนามได้นะครับ เพิ่ม แบบที่มันเป็นรูปเป็นแผ่นแบบแบนเนอร์อะไรพวกนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรรูปปั้นอะไรต่างๆนานาที่มันจะสามารถเอาไปวางได้ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำชุดได้เองด้วยนะฮะ ตามสไตล์ที่เราต้องการ เลือก nickname ได้นะครับ เลือกแบบชื่อเล่นหรือว่าฉายาของทีมได้ เพื่อที่เวลา คนพากย์เนี่ยพูดถึงก็จะมีฉายาเป็นของตัวเอง เราจะมีฉายาเป็นทีมของเราเองนะครับ สร้างชุดที่มันแบบมีเอกลักษณ์ของเราเองได้นะครับ สามารถเลือกตราสโมสรได้ อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ มี ดีไซน์นะครับจาก แฟชั่นระดับโลก แล้วก็ศิลปินอะไรประมาณนี้ใส่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ให้เราเอาไปเลือกกัน สวยๆ งามๆนะครับ เอาไปใส่ให้กับทีมของตัวเองใน Ultimate Team นี่นะครับผมมี stand นะครับ ก็จะเป็นเหมือนรูปปั้นที่บอกไปนะครับ ที่มันจะเอาไปตั้งไว้ มี ใส่สีของโกประตูได้ด้วยนะครับ มีใส่สีของที่นั่งได้ด้วยนะครับ มีหลายอย่างเลยนะฮะทำ achievement ต่างๆนะครับ ก็สามารถได้มา แล้วก็นี่นะครับ celebration นะครับ คือเราสามารถเลือก ที่จะให้ทั้งสนามเนี่ย หรือว่าไม่ก็เป็นเฉพาะ ส่วนที่เป็น กองเชียร์ฝั่งของเรานะครับ ที่จะทำ celebration อาจจะเป็นการลุกขึ้นมาปรบมือ หรือว่าเป็นการร้องเพลงอะไรประมาณนี้เราสามารถเลือกได้ แล้วก็มี Goal Music ด้วยนะครับ Goal Music ก็คือเวลาที่เรายิงได้เนี่ยก็จะมีเพลง ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็ลองไปดูบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เวลายิงได้จะมีเพลงที่แบบปั่นประสาทมากนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ meaningful moments อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง work เลยนะครับ ก็คือเวลาที่นักเตะในชีวิตจริงเนี่ย สามารถ ยิงฟรีคิกได้ ยิงไกลได้ โหม่งแรงๆได้ แล้วก็ tackle แบบ ช็อตสำคัญได้นะครับ เมื่อในชีวิตจริงทำได้เนี่ย ใน Ultimate Team นะครับ นักเตะคนนั้นเนี่ยจะถูก boost เพิ่ม แต่จะเป็นเฉพาะ stat นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดสัปดาห์ไหนที่ อาโนนะครับยิงฟรีคิกได้ ก็จะ ได้ถูกเพิ่ม boost stat ของฟรีคิก ถ้าเกิดว่า เดอบรอยนะครับยิงประตูจากลูกแบบไกลๆได้นะครับ ก็จะถูกเพิ่มในส่วนของการยิงไกลแล้วก็ power แบบ shot power ในการยิงนะครับ อะไรประมาณนี้ ต่อไปนะครับ more time on pitch นะครับ ก็คือจะพูดถึงการที่ ตัดบางส่วนออกไปที่มันไม่จำเป็นใน Ultimate Team นะครับ อย่างนี้นะครับ Streamline Club Management นะครับ ได้บอกเอาไว้ว่า นักเตะเนี่ย ปกติที่เราเล่นในแต่ละภาคนะครับ เมื่อเล่นจบเป็นตาเป็นตาไปเนี่ย มันก็จะต้องมีฟิตเนสที่มันหายไป ทำให้นักเตะไม่ฟิตนะครับ แล้วเราก็ต้องไปซื้อ หรือว่าไปเปิดการ์ดเอาการ์ดฟิตเนสมา เพื่อที่จะใส่ให้นักเตะเพื่อที่มันจะให้ฟิตเต็ม 99 นะครับ แต่ภาคนี้นะครับตัดออกไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับฟิตเนสแล้วนะครับ เมื่อเราเล่นจบตาไหน ตาต่อไปฟิตเนสก็เต็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการลดความฟิตแล้วนะครับ ไม่มีการเหนื่อย แล้วก็ได้เอา Staff Coach นะครับกับ Training Item ที่ว่าจะไปเสริมค่าพลังให้กับนักเตะ เอาออกไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ที่จะเอาไป boost เพิ่มความเร็ว หรือว่าเพิ่มการยิงอะไรพวกนี้ ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มีการ ทำให้การรักษานะครับ สมมุติว่ามีนักเตะเจ็บเนี่ย การรักษาก็จะง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากนะครับ แล้วก็ fewer stoppages นะครับ shorter celebrations นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะต้องการนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา เสียประตูเนี่ย เราไม่อยากให้อีกฝ่ายนะครับ ดู replay นานเกิน หรือว่า ใช้ท่าดีใจนานเกินนะครับ ซึ่ง EA ก็ได้ตัดให้มันสั้นลงนะครับ ดีใจสั้นลง replay ก็น้อยลง แล้วก็เวลาที่บอลตายหรือว่าบอลออก ก็จะใช้เวลาที่น้อยลงในการที่จะกลับมา กับอย่างเช่นแบบบอลออกข้างก็กลับมาทุ่มไวหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับใน FIFA 21 นะครับ Easy Access Menus นะครับ ก็คือว่าเนี่ยในภาคเนี่ยเมนูมันจะมาเป็นแบบใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับตามรูปมีแบบข่าวสาร Objectives มีอ่านไม่ทันนะครับ ก็คือมันจะเร็วขึ้นอะจากปกติที่เราต้องกด R1 L1 แล้วก็แบบข้ามไปข้ามมาใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ในหน้าเดียวกันไปเลย ก็ ทำให้อะไรต่างๆมันเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแอปนะครับ ไปโหลดกันได้นะครับ Companion App สามารถจัดทีมได้นะครับ แต่ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ไปโหลดได้นะครับในทั้งโทรศัพท์แท็บเล็ตและก็คอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ อ๋อ ก็เป็น หัวข้อหลักๆนี่ก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นไอคอนนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้ามาดูสักหน่อยนะฮะ นี่น่าจะเป็นไอคอนนะครับเนี่ย อันนี้คือนักเตะ ตำนานใหม่นะครับ มีทั้งหมด 8 9 11 11 คนนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา มีเอริกคันโทนานะครับ ปีเตอร์เช็ค แอชลีย์โค เอโต ฟิลิปลาม ปุสกัส บัสเตียน ชวายสไตเกอร์ อันนี้ใครไม่รู้จักนะครับ ใครอ่านว่าอะไร ซูเกอร์เหรอ เป็นโครเอเชีย มีตอเรสนะครับ เนมันยาวิดิช แล้วก็ชาบี้อลอนโซนะครับ เป็นไอคอน 11 คน ใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน FIFA 21 นี่นะครับ อันนี้ก็คือคนที่อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทำให้ตอนนี้มีเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะ จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปดู trailer เพราะว่ามันมีบางส่วนของ trailer นะครับ ที่ว่าจะทำให้เข้าใจอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆใน FIFA 21 เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ
How are you guys? More ways to play
โอเคนะครับ ก็นี่นะครับผม
with your friends, a brand new home to make your own, and opportunities to team up with the FUT community. Welcome to the most social FIFA Ultimate Team ever. Want to take on the world with your friends and your ultimate team?
FUT Co-op นะ ครับ
Win together and get rewarded together in FUT Co-op.
นี่นะครับก็แบบเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้รางวัลเนี่ยก็จะ ได้ทั้งคู่นะครับ ได้ทั้ง2 Account อะไรประมาณนี้
Team up with a friend online and go head-to-head against other duos or solo players in FUT Friendlies and Division Rivals. Or play together against AI and squad battles.
เล่นได้ทั้ง FUT Co-op นะครับ เล่นได้ทั้ง เป็น Division Rivals หรือว่าจะเป็น Squad Battles นะครับ เล่นได้หมดเลย FUT Friendly ก็เล่นได้นะครับ
And earn progress in your individual weekly competitions that reward you for your teamwork.
นี่นะครับ Objective ของ Co-op นะครับ
Unite with other FUT players around the world with new FUT events. Are you #TeamHolland or #TeamFelix? Or players with new team events?
นี่นะครับก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ FUT Events นะครับ อย่างอันนี้ก็จะได้ XP นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา Felix เป็นตัวจริง เอา Felix ยิงได้ แล้วก็เอา Felix Hat Trick นะครับ
Team events.
Or work together as a global collective and earn shared rewards by completing objectives in community events.
นี่ Community อาจจะแบบเข้าร่วมอีเวนต์ปุ๊บ แล้วก็แต่ละคนที่เข้าร่วมนะครับ ยิงให้แท้ไม่ใช่ยิงนะครับ ชนะ 4 แมตช์ก็จะได้รางวัลนะครับ จะเป็นอีเวนต์พวกนี้นี่จะเป็นแจกรางวัลซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างนี้ก็เลือกทีมนะครับ เอาไปทำภารกิจเอารางวัลมานะครับ ก็จะได้อย่างอันนี้เลือกทีมเฟลิกก็จะได้เป็นติโฟของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกทีมฮาแลนด์ก็จะได้เป็นติโฟของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
This season, how players pass, save, tackle, and score in the real world really counts in meaningful moments.
Meaningful Moments
Bullet headers could increase heading power. Goal-saving tackles lift players'
นี่ครับ มีทั้งการโหม่งนะครับแบบรุนแรง มีทั้งการ tackle แบบช็อตที่เป็นพิเศษ
tackling, and long-range screamers raise
ยิงไกลนะครับยิง
shot power. So when Trent hits
ก็ฟรีคลิก
a 20-yard pearler in the top corner, those free kick stats on his moments item get a boost to reflect it.
Alexander Arnold. Alexander Arnold. Oh, yes!
When you're ready for a match, compete on your terms
Core Mode Improvements นะครับ ก็จะได้พูดถึงโหมดที่มันเป็นโหมดหลักๆอยู่แล้วนะครับ ที่ว่ามันจะมีอะไรที่มันถูกพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นบ้างนะครับ
with improvements to core FUT modes that make games more rewarding, whoever the opponent. Go up against AI and squad battles to help you find your skill level in division rivals without the need for online qualifiers. Then battle against other similarly skilled players around the world in division rivals, where you'll be rewarded the first time you get promoted to a new division on your way to Division 1. Or if you want to try something different, shake up your team with new Live FUT friendlies where squad rules and house rules combine to give you a range of new matches that change throughout the season.
มาถึง FUT Stadium นะครับ
Welcome to your new home. FUT 21 takes customization to a new level with FUT Stadium, inspired by some of the most intense atmospheres in world football and with endless
นี่นะครับเลือกการ paint นะครับ paint stadium
ways to make it your own.
อันนี้ก็เป็น stand นะครับน่าจะ stand นะฮะ Pitch Trophy
From walkout music
อันนี้เวลาเปิดตัวนะครับ เดินออกมาจากอุโมงค์ก็จะมีเพลงได้ด้วยนะครับ เลือกเพลงได้ด้วย
To goal celebrations,
อันนี้ก็เป็นแบบท่าดีใจหลังยิงประตูได้นะ
pyrotechnics to
เมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นเราจะเห็นว่ามันจะมีพลุนะครับ คือเราสามารถใส่เข้ามาได้นะครับ เมื่อเรายิงประตู ให้พลุมันจุดอะไรประมาณนี้
tifos. Change every aspect to your taste and to flaunt your achievements. And that's not all. As your FUT club grows, so will your stadium, with new tiers and new ways to make it bounce. And a stadium that good deserves big name players.
นี่ก็มาถึงไอคอนเลย
Introducing the FUT 100. 100 of the biggest icons to ever play the beautiful game. From Pele to Zidane, Ronaldo to Cruyff, and now Lahm, Xavi, and Eto'o, the greats are all here. And so is the king. With new ways to play with your friends and FUT Co-op, new ways to compete and get rewards, and a fresh stadium to play in, get yourself ready for the most social and customizable FUT yet.
ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับฟีเจอร์ต่างๆใน FIFA 21 Ultimate Team แล้วก็เดี๋ยวมีก่อนที่จะจบนะครับ ไม่จบสักทีนะฮะ นี่นะครับก็เป็น EA Play นะครับ สามารถไปสมัครได้นะครับ เดือนละประมาณ 150 บาท ก็คือถ้าเกิดว่าเราสมัครปุ๊บเนี่ย เราสามารถเล่นก่อนวันที่ 9 นะครับ วันจำหน่ายของ FIFA 21 อย่างเป็นทางการเนี่ย เล่นก่อนได้ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เข้าไปลงทะเบียนไปเรียกว่าอะไร ไปเป็นสมาชิก EA Play นะครับ แล้วก็ไปเล่นได้นะครับ ก็จะสามารถเล่น Ultimate Team ได้ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ จะได้ไปทำ Objective ต่างๆนะครับ ไปทำสนามอะไรพวกนี้เข้าไปเล่นได้นะครับ แต่มีแค่ 10 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อย่าไปเผลอเข้าไปแล้วก็เปิดหน้าจอทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเสียเวลาชั่วโมงไปเปล่าๆนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวที่จริงมันจะมีเป็นUltimate Team Web App ด้วยนะครับ ที่เราจะสามารถจัดทีมล่วงหน้าได้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในตัวคอนโซลนะครับ จัดทีมได้ในหน้าเว็บไซต์นี่แหละ ไว้เดี๋ยวจะทำออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะใช้เวลาไปพอสมควรแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Sigma Seven ด้วยนะครับ แล้วก็รอดูได้เลยนะครับ เดี๋ยว FIFA 21 ออกมาแล้วเนี่ย รับรองต้องมี Tutorial มาอีกเพียบแน่นอนนะครับ กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ลงคลิปค่อนข้างที่จะ ห่างหายนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวพอเกมมันออกปุ๊บเนี่ย รับรองว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับ กับ tutorial ต่างๆใน FIFA 21 สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ Sigma Seven ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ